อ่าเราก็กลับมาแล้วนะครับ มาต่อกันที่ part ที่ สอง กันนั่นเองนะ จริงๆ เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของ part แรกนี่ครับ แต่ว่าเป็น สิบ ข้อที่สองนี่ครับ เพราะว่า part listening and speaking เนี่ยจะมีทั้งหมด ยี่สิบ ข้อนะ เรามาต่อกันอีก สิบ ข้อกันดีกว่านี่นะครับ เมื่อกี้อย่างที่เราได้ทำไปแล้วนะก็ค่อนข้างที่จะง่ายอยู่ นั่นเองนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมอ่าน เขาเรียกว่าอย่าลืมอ่าน situation ด้วยนั่นเองนะคะมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะ โอเค ไป เริ่มกันเลยกับ dialogue ที่ สาม นั่นเองนะ dialogue ที่ สาม เขาบอกว่าอะไรเอ่ย เขาบอกว่า Anne is complaining about her boyfriend เออ Anne เนี่ยกำลัง complain complain มีความหมายเหมือนกับคำว่า blame นั่นเอง เออ มีใครรู้บ้าง blame complain แปลว่าบ่นนั่นเอง เออบ่นตำหนินะ อืม ก็คือแอนเนี่ยกำลังบ่นเกี่ยวกับเรื่องแฟนของเขานั่นเองนะ คืออันเนี้ยถ้าทุกคนไม่อ่าน situation ที่เขาให้มานะทุกคนจะงงนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมอ่านนะครับแต่อ่านเร็วๆนะ ต่อไปแอนบอกว่าอะไร Jack hasn't called me for two weeks now เออ แจ็คอะไม่โทรหาฉันเลยมาเป็นเวลาสองสัปดาห์แล้วเนี่ย เออ แล้วเพื่อนบอกว่าอะไร เพื่อนบอกว่า he must be busy studying for the finals เออ เขาเนี่ยจะต้อง busy แปลว่ายุ่งใช่ไหม เขาจะต้องยุ่งกับการเรียนอยู่แน่เลย เพื่อที่จะไปสอบ final นั่นเองนะ และแอนพูดว่าอะไรเอ่ย แอนต้องพูดว่าจุดๆ he didn't call me back or text me เออ เขาบอกว่าอะไร แอนต้องพูดว่าอะไรไม่รู้ และแอนพูดว่าเขาไม่ได้โทรมาหาฉันหรือว่าไม่ได้ text ข้อความมาหาฉันเลยนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแอนต้องรู้สึกเป็นไง ก็คือน้อยใจใช่ไหม ต้องคิดมากแน่ๆเลยนะ เพราะฉะนั้นแอนต้องพูดคุณต้องพูดว่าอะไรดี และเพื่อนบอกว่า be positive ก็คือ เฮ้ย คิดบวกหน่อยดี he must have a good reason เขาจะต้องมีเหตุผลดีๆที่บอกคุณแน่นอน เพราะฉะนั้นแอนต้องคิดลบแน่นอน เพราะว่าเพื่อนบอกคิดบวก สิบเอ็ด ตอบอะไรดี ข้อหนึ่งเขาบอกว่า it's not like him at all เออ it's not like him at all ก็คือมันไม่ใช่เขาเลยนะ โอ้ มันไม่ใช่เขาเลยนะ เพราะฉะนั้นตอบข้อหนึ่งได้เลย เห็นว่ามันไปคล้องกับข้างหลัง มันไม่ใช่เขาเลยนะเนี่ย เออ เขาไม่โทรกลับฉัน แล้วเขาก็ไม่เท็กซ์ข้อความมาหาฉันด้วย เนี่ย เห็นปะมันเข้ากัน เพราะฉะนั้นเนี่ย การทำ part นี้แบบให้ง่ายก็คือต้องทำแบบเข้าใจนี่เองนะ อ่ะ ไปดูกันอีกข้อสองแปลว่าอะไร He's not the one อืม เขาไม่ใช่ <laughs> เขาไม่ใช่คนที่ใช่ เลิก ขอให้เลิกนะ He can't change เลิก ข้อสี่ he's got a bad temper อ่า bad temper อยากให้จำคำนี้ temper มาจากคำว่า temperature ที่แปลว่าอุณหภูมิใช่ไหม เขาอะมีอุณหภูมิที่เลว ก็คือ เขาหัวเสียนั่นเองนะ เขาอารมณ์ไม่ดีนะ he got bad temper หรือว่า I'm telling you what I saw ฉันน่ะจะบอกคุณว่าฉันน่ะไปเห็นอะไรมา เออ เพราะฉะนั้นไม่ใช่นะ เลิกเลิกขอให้เลิกนะ มันเป็นหน้าที่ของเพื่อนเนาะไอ้ข้อห้านะ อ่ะต่อไปไปดูกันเขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่า possible เป็นไปได้นะ but I'm afraid แต่ว่าฉันเกรงว่าจุดๆอะไรไม่รู้นะ แล้วเพื่อนบอกว่า have you seen any signs of that เออ have you seen any sign of that เพื่อนบอก เฮ้ย คุณเห็น signs แปลว่าสัญญาณอืมคุณเห็นสัญญาณอะไรบ้างหรือเปล่านะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เป็นไปได้ ฉันเกรงว่าเขาจะทำไม แล้วเพื่อนก็เลยบอกว่าเห็นสัญญาณอะไรหรือเปล่า เพราะฉะนั้น คิดว่าเขาน่าจะเป็นอะไร เออ น่าจะมีกิ๊กใช่ไหม เออ ไม่โทรหากลับนะ ไม่โทรหาเรา แล้วก็ไม่ตอบไลน์ไม่ตอบอะไรอย่างเงี้ย ก็น่าจะมีกิ๊กถูกปะเพราะฉะนั้นข้อสิบสองตอบอะไรดี ข้อหนึ่ง I'm okay with it <laughs> เลิก โอเค จะนั่งบ่นทำไมจ๊ะอ่ะข้อสอง he's too nervous เขาคงกังวลมากเกินไป nervous แปลว่ากังวลนะ อันนี้พี่ได้อยากให้จดนะ กังวล nervous นี่นะ ข้อสาม he's cheating on me he is cheating on me ข้อนี้แหละตอบข้อสามเองนะ cheating แปลว่า นอกใจนั่นเอง เขากำลังนอกใจฉัน อืม เออ เป็นไปได้นะ แต่ว่าฉันเกรงว่าเขาอะกำลังจะแอบนอกใจฉันแน่ๆเลย เพื่อนก็เลยบอกว่า เฮ้ย มันมีสัญญาณอะไรบอกหรือเปล่าล่ะ เออ มันมีท่าทีอะไรไหม แอนก็เลยบอก well he seems to be always busy lately เออ แอนก็เลยบอกว่า อืม ก็เขาอะดูยุ่งๆตลอดเลยช่วงนี้อะ เพื่อนก็เลยบอกว่า maybe he just got an จุดๆเพื่อนต้องมาในแนว positive แน่นอนถูกปะเพราะฉะนั้นเพื่อนจะต้องตอบว่าอะไรนะ ไปดูกันเขาบอกว่า เขาน่าจะมีอะไร high fever เป็นไข้สูง ก็คือเลิกนะ old flame เลิก
คำศัพท์ที่น่าสนใจนั่นคือคำว่า old flame เป็นคำนาม แปลว่าถ่านไฟเก่ามักจะใช้กับผู้หญิงนะครับ ยกตัวอย่างเช่น she used to be an old flame of mine ก็คือเธอเคยเป็นแฟนเก่าของฉันนั่นเองอ่าคำนี้น่าสนใจอย่าลืมจำมันด้วยนะ
นะ lots on his mind อันนี้แหละตอบข้อสามนั่นเอง lots on his mind mind ตรงนี้แปลว่าจิตใจนั่นเองนะ ก็คือเขาอาจจะมีอะไรให้คิดเยอะอยู่ตอนนี้ เพราะว่ากำลังจะสอบไง เราก็ต้องโฟกัสไปที่การสอบใช่ไหม ก็คงจะไม่ได้โฟกัสเรื่องแฟนมากเอง ก็คือมีอะไรให้คิดเยอะนะ ข้อสี่ important meeting ก็ไม่ใช่นะ หรือข้อห้า urgent important urgent อยากให้จำคำนี้ด้วย urgent แปลว่าด่วน appointment appointment แปลว่านัดหมาย ก็คือเขามีนัดด่วนนั่นเองนะ ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่เหมือนกัน โอเค เขาอาจจะมีอะไรให้คิดเยอะก็ได้นะ แล้วแอนก็เลยบอกว่า that จุดๆๆเออ มันควรจะเป็นคำว่าอะไรดีนะ แล้วเพื่อนก็เลยบอกว่า have you ever heard of the saying true love is letting go if he comes back he is yours if he doesn't he never was โอ้ เพื่อนนี่คือแบบนักปราชญ์อันยอดเยี่ยมเลยนะ เพื่อนบอกว่าอ่ะแอนพูดว่าอะไรไม่รู้แล้วเพื่อนบอกว่า นี่เคยได้ยินคำนี้หรือเปล่าว่ารักแท้เนี่ย is letting go ก็ควรจะปล่อยไปนะ เออ หมายถึงอะไรล่ะ if he comes back ถ้าเขากลับมา he is yours เขาก็จะเป็นของคุณ if he doesn't ถ้าเขาไม่กลับมา he never was เขาก็จะไม่ใช่คนที่ใช่สำหรับคุณ เออ ก็คือให้ลองปล่อยไปนั่นเองนะ ถ้าเขากลับมาเขาก็จะเป็นของเรา แต่ถ้าเขาไม่กลับมาแสดงว่าเขาไม่ใช่นี่ เพราะฉะนั้น เพื่อนก็เลยพูดว่าอะไรไม่รู้ แล้วเพื่อนบอกว่า but I don't like it I just hope he come back อืม ฉันไม่ชอบเลยอ่ะ ฉันหวังว่าเขาจะกลับมาหาฉันนะ เพราะฉะนั้น สิบสี่นะตอบอะไรว่า ว่าอะไร that ว่ามันน่าจะเป็นไปได้ใช่ไหมในสิ่งที่เพื่อนพูดอะว่าเขาน่าจะแบบมีอะไรคิดเยอะนะ ก็ทำงานทำข้อสอบเตรียมตัวสอบใช่ไหมเออ เพราะฉะนั้นมันน่าจะเป็นอะไร that อะไร that can do เลิกขอให้เลิก that is not ไม่ใช่ that happen ไม่ใช่ ต้องเป็นคำว่า that could be นะ นั่นอาจจะเป็นไปได้ that could be นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เพื่อนเข้าใจไหมเออ เพื่อนเข้าใจในสิ่งที่พูดไปตอนแรกไหมว่า รักแท้รักจริงเนี่ยควรจะปล่อยให้เขาไปนะ ถ้าเขากลับมา เขาก็จะเป็นของเรา แต่ถ้าเขาไม่กลับมา เขาก็ไม่ใช่ของเรา เพราะฉะนั้นเพื่อนเข้าใจปะแต่เพื่อนบอกว่าแต่ฉันไม่ชอบนะ ฉันหวังว่าเขาจะกลับมา เพราะฉะนั้นเพื่อนเข้าใจ เพราะฉะนั้นเข้าใจใช้คำว่าอะไรเอ่ย เข้าใจใช้คำว่า I get it ตอบข้อหนึ่ง I dare not ฉันไม่กล้าหรอก <laughs> dare แปลว่ากล้าใช่ไหมอ่าอันนี้ใครไม่รู้จดนะ กล้าอ่ะ <laughs> I am there <laughs> ฉันอยู่ตรงนั้น ไม่เลิกขอให้เลิก I once was เลิกขอให้เลิก I doubt that <laughs> doubt แปลว่าสงสัยนะ เฮ้ย ฉันสงสัย ก็คือเลิก ขอให้เลิกนะ ก็คือไว้ใจซึ่งกันและกันนะ โอเคป่ะ อย่าคิดมากนะแอนนะ ต่อไป สุดท้ายแล้ว dialogue ที่สี่นี่เองนะครับ บอกว่าอะไรเอ่ย Antina is talking with Maria about the dean's graduation speech เออก็คือ Antina เนี่ยกำลังพูดเกี่ยวกับมารีเกี่ยวกับอ่า speech ก็คือสุนทรพจน์เออในการกล่าววัน graduation ก็คือวันจบของ dean นั่นเองอ่าแอนทีน่าพูดว่าอะไร Did you go to the graduation last night? คุณได้ไปงานจบรับปริญญานะ graduation อะอืมเมื่อคืนหรือเปล่า ได้ไปอ่ะเปล่านะอ่า Maria บอกว่า No, I didn't เออ Maria บอกว่าไม่ ฉันไม่ได้ไปน่ะ เพราะฉะนั้น Maria ก็ต้องถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นถูกไหมเราสามารถ predict เหตุการณ์ได้ว่าเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นถูกปะเพราะฉะนั้นแอนทีน่าก็เลยบอกว่า our dean sang My Way เอ้ย dean ของพวกเราร้องเพลง My Way เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าเราไม่ได้ไปงาน <laughs> ถูกปะมันเกิดอะไรขึ้นก็ต้องเป็น what happened แน่นอนตอบข้อหนึ่งนะ ข้อสอง When did you arrive? ไม่ได้ไป แล้วจะตอบ when did you arrive ด้วยยังไง arrive แปลว่าไปถึงใช่ไหม ไปถึง ก็ไม่ใช่ คุณถึงเมื่อไหร่ก็ไม่ใช่นะ ข้อสาม Why did you come here? <laughs> ทำไมคุณมา อะไร ไม่ใช่เขาไม่ได้ไป ข้อสี่ Which one did you like? คุณชอบสิ่งไหนล่ะ ก็ไม่ไม่ได้ไป <laughs> ข้อห้า How many people were there? ไม่ได้ไปแล้วจะถามจำนวนคนกับข้าพเจ้าทำไมนะ <laughs> อ่ะเพราะฉะนั้นก็ไม่ไม่ใช่นะอ่ะแล้วเขาบอกว่าอะไรอีกนะ Isn't that Sinatra's signature song? อ่าเขาถามว่าอ้าวนั่นไม่ใช่เพลงของ Sinatra หรอ เออ signature ก็คือเพลงแบบเพลงที่ลงลายเซ็นก็คือเป็นเพลงประจำตัวนั่นเองนะอานิต้าพูดว่าอะไรจุดๆ but the dean song another version, the original music but with his own lyrics อ่าเขาบอกว่าอะไรไม่รู้ แล้วก็ดีเนี่ยก็ได้ sang ก็คือร้องใช่ไหมในอีกเวอร์ชันหนึ่งนั่นเองนะ ซึ่งเป็น music ก็คือเป็นทำนองดนตรีแบบเหมือนเดิม แต่ว่าเป็นเนื้อหาของเขาเองนั่นเอง เพราะฉะนั้นควรตอบว่าอะไร เออ อ่า นั่นไม่ใช่เพลงของ Sinarity Sinarity Sinarita เหรอ เออ เพราะฉะนั้นควรตอบว่าอะไร Of course ใช่ ก็จะตอบว่าใช่ แต่ว่าทำไมมันเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งก็ต้องตอบ of course นั่นเองนะ ต่อไปข้อ สิบแปด สิบแปด บอกว่าอะไรไม่รู้ แล้วก็บอกว่า it was a nice parody อ่า parody ถ้าใครเคยดูนะใน YouTube ก็จะมี parody แปลว่าล้อเลียนนั่นเอง เออ ล้อเลียน อ่า นึกถึงโมนาลิซานั่นเองนะคะที่พี่ด้าเนี่ยได้เคยพูดไปแล้วเนาะ เออ it was a nice parody ก็คือมันเป็นการล้อเลียนที่ดีมากๆเลยนะนะ The lyrics were about what the dean has experienced during his time there ก็คือเนื้อหาของเพลงเนี่ยมันเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับประสบการณ์ของดีนใช่ไหม ในระหว่างช่วงเวลานั้นนั่นเองนะที่เขาได้รับประสบการณ์มาตอนที่อยู่ที่นั่นนั่นเองนะเพราะฉะนั้น สิบแปด น่าจะบอกว่าอะไรเอ่ย ในเมื่อเขาบอกว่ามันเป็น parody ที่ดีมากๆเลย ก็ต้องถามว่ามันเป็นอย่างไรบ้างถูกไหม จริงๆคำนี้คำว่าเป็นยังไงบ้างอะปกติเราพูดว่าอะไร How is it ใช่ไหม How is it แต่ตรงนี้เป็นเรื่องในอดีต เพราะเขาถามว่าตอนนั้นเป็นยังไงบ้างนะ ก็ต้องเป็น How was it ตอบข้อหนึ่งนั่นเอง จะมา <laughs> จะข้อสองก็คือ how long did it take ก็คือไปถามทำไมนะ ไม่ใช่นะ หรือว่า how much did it cost ถามราคาทำไม <laughs> ไม่ใช่นะ How often did he sing ถามทำไมว่าเขาร้องบ่อยแค่ไหนนะ หรือว่า how would you like it <laughs> ถามทำไมว่าชอบไหมไม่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 ใช่ ต่อไปเขาบอกว่าอะไรเอ่ย แล้วก็พูด I wish จุดจุดจุดเออฉันหวังว่าอะไร แล้ว Mary บอกว่า it's a pity โอ้ยมันน่าเสียดายจริงเลย pity ปกติแปลว่าน่าสงสารใช่ไหม น่าสงสาร แต่ตรงนี้เนี่ยจะแปลว่าน่าสงสารมันน่าสงสารมากเลยก็ไม่ใช่นะ ตรงนี้จะแปลว่าน่าเสียดายนี่เองนะ I couldn't go ที่ฉันไม่ได้ไปนะ Did anybody take a video ก็คือ เฮ้ย มีใครถ่ายวิดีโอไว้บ้าง เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องบอกว่าอะไร ฉันหวังว่าคุณจะอยู่ตรงนั้นใช่ไหม เออ แล้วเพื่อนก็แบบว่า อุ๊ย เสียดายจังเลยฉันไม่ได้ไปนะ เพราะฉะนั้นฉันหวังว่าคุณจะอยู่ตรงนั้น ก็จะเป็น I wish อ่า พี่น่าจะบอกว่า I wish เนี่ย ประโยคนี้เนี่ย จะต้องตามด้วย verb ช่องที่สองนะ subject บวก verb สองอะทำไมต้องเป็น subject บวก verb สองทำไมไม่ใช่ subject บวก verb ช่องหนึ่ง เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่หวังว่าจะเกิด แล้วมันเกิดไหม มันไม่ได้เกิดนั่นเอง มันไม่ได้เกิดขึ้นเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่พูดไปแล้วว่ามันเกิดเมื่อวานเนี้ย แต่ว่าคนเนี้ยฉันอุ้ยฉันอยากให้คนนี้ไปจังเลย ถามว่ามันเกิดขึ้นได้อีกไหม ไม่ได้แล้วนี่เองนะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องในอดีตไปแล้ว มันก็เลยต้องตามด้วย verb ช่องสองนั่นเอง เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็น I wish จุดจุดจุดตอบอะไรดี I were in ฮะ ฉันหวังว่าฉันจะอยู่ในนั้น ไม่ใช่ตัวเองก็อยู่อยู่แล้วไง <laughs> เกือบและเกือบถูกแล้วเห็นปะ He were a dean เออ ฉันหวังว่าเขาจะเป็น dean เลิก ขอให้เลิกนะ I had more friends <laughs> ฉันหวังว่าฉันจะมีเพื่อนมากกว่านี้ เลิก ข้อสี่ you had been there ฉันหวังว่าคุณน่ะจะอยู่ตรงนั้นนะ เป็นคำตอบที่ถูกต้อง ตอบข้อสี่นี่แหละนะ had เนี่ย had เป็น verb ช่องสองของคำว่า have has นั่นเองนะ แล้วข้อห้าบอกว่าอะไร they had gone to the play <laughs> อันนี้ก็คือเลิก ขอให้เลิกนะ เออ ต่อไปข้อยี่สิบเขาบอกว่าอะไรเอ่ย I'm not sure ก็ในเมื่อเพื่อนถามว่ามีใครถ่ายวิดีโอบ้างไหม เออ มีใครถ่ายวิดีโอไว้บ้าง เพื่อนก็บอกว่า เอ้ย ไม่ชัวร์ว่ะ เพราะฉะนั้นเพื่อนจะต้องทำอะไรให้กับเรา แล้วเราพูดว่า thanks a lot ขอบคุณมากมาย เพราะฉะนั้นเพื่อนก็ต้องไปถามให้ถูกไหมว่า เอ้ย เมื่อคืนมีใครถ่ายวิดีโอไว้บ้างว่าเพราะว่าไอคนที่ไม่ไปเนี่ยอยากดู เพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าถาม ถามก็ต้องใช้คำว่า ask แน่นอน เพราะฉะนั้นตรงนี้ตอบ ask around นั่นเอง Ask around นั่นเองครับ แปลว่าถามคนรอบๆนั่นเอง around แปลว่ารอบๆนี่เองนะ ถามคนรอบๆนั่นเองอืม I wonder why I wonder wonder แปลว่าสงสัยนั่นเองนะ why แปลว่าทำไม ฉันก็สงสัยว่าทำไม <laughs> อะไรเนี่ย งงมากเลย ข้อสอง I need a break ฉันต้องการเวลาพัก ก็คือเลิกนะ ข้อสี่ I'm surprised ฉันรู้สึกทำไม รู้สึกเซอร์ไพรส์มากเลยนะ ก็ไม่ใช่ แล้วก็ข้อห้า I was there before ก็คือ <laughs> ฉันเคยอยู่ตรงนั้นมาก่อน เลิก ขอให้เลิก เพราะฉะนั้นจบแล้ว ยี่สิบ ข้อ part แรกนั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างนะ น้องๆทำกันได้หรือเปล่านะ ต่อไปเนี่ยก็จะเป็น part ของ reading แล้ว reading เนี่ยก็จะมีทั้งหมด สี่สิบ ข้อนั่นเองนะ ก็จะแบ่งเป็นข้อละ ห้า นะ reading ละ ห้า ข้อนั่นเองค่ะ โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไปแล้ว บ๊ายบาย see you next time bye.